สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมเทคนิคที่นักแข่งชอบใช้นะครับ มาดูกิจกรรมสักนิดนึงนะทุกคนนะ ตอนนี้นะครับมีแฟชั่นใหม่สุดเท่นะครับ ฉลองครบรอบ สี่ ปี เข้ามาแล้วนะครับ เป็นแพ็คคาราเซียนะ แล้วก็มีเซตอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ใครที่ไม่ทันเนี่ยสามารถกลับมาซื้อได้แล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องเอาชุดที่เราไม่ต้องการหรือว่าชุดที่เรามีแล้วออกไปนะครับ สองอันนะทุกคน แล้วก็หมุนนะครับ
Okay.
เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรต่อครั้งนะครับผมนะ เราก็จะได้เป็นชุดเลยนะครับโคตรคุ้มนะฮะตรงนี้ มาดูกันนะครับว่าผมจะออกอันที่เท่าไหร่ ทุกคนออกอันที่เท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ผ่านไปแล้ว
Okay.
สี่ อันนะครับ เอ้า ห้า อันออกเลยฮะ ถือว่าเร็วอยู่นะครับทุกคน ดีละจะได้ไม่เปลืองเพชรนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยชุดผมมีหมดแล้วนะฮะ โดยเฉพาะชุดผู้ชายนะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยก็สิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาเล่นกันนะ โอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะผมก็จะมาแนะนำเทคนิคที่นักแข่งชอบใช้กันนะครับผมมันก็ไม่เชิงเทคนิคนะครับจะเรียกว่าเป็นเหลี่ยมก็ได้นะเออมันคือเหลี่ยมนั่นแหละนะครับผมต้องบอกเลยว่านักแข่งนี่เหลี่ยมจัดมากๆนะครับผมเป็นคนที่ชอบดูการแข่งขันโปรลีกมากๆเลยทุกคนสเต็ปที่นักแข่งเขาใช้กันนะครับผมพยายามจำนะฮะแล้วก็นำมาแนะนำเนาะทุกคนเนาะเพราะว่านักแข่งนี่ถือได้ว่าเป็น pro player เลยนะครับทุกคนเก่งกันทุกคนนะครับแล้วก็เหลี่ยมจัดด้วยนะฮะ ต้องบอกเลยว่าเหลี่ยมจัดนะครับวันนี้จะมีเหลี่ยมอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ทุกคนแล้วกันนะครับ เทคนิคแรกนะครับก็คือเหลี่ยมยิงฝั่งเดียว
เอาแล้วเคาะมาตรงนี้ครับโจครับเฉียบเฉียบครับผมต่อ
อุ้ย
damage ได้ค่อนข้างเยอะครับแล้วซื้อ option เขามาได้ค่อนข้างดีเลยครับ
ใช่ฮะ
และเป็นตัว เจ แอล ที่โดนต่อ damage มาค่อนข้างเยอะครับอีโว
สำหรับเทคนิคแรกนะครับเหลี่ยมยิงฝั่งเดียวนะฮะวิธีการทำนั้นไม่ยากเลยครับทุกคนเพียงแค่เราเนี่ยขยับตัวละครของเราออกมาจากที่กำบังห่างสักนิดนึงนะอย่าติดเกินไปนะครับถ้าติดเกินไปเวลาเรา snap ออกมายิงเนี่ยศัตรูจะเห็นตัวเราแล้วก็สามารถยิงเราได้นะครับแต่ถ้าเราขยับตัวออกมาจากที่กำบังสักนิดนึงศัตรูจะมองไม่เห็นตัวเรานะครับกลายเป็นว่าเรายิงศัตรูได้ฝั่งเดียวนะครับต้องบอกเลยว่าเหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมที่โกงมากๆนะครับสามารถยิงได้ฝั่งเดียวนะศัตรูยิงเราไม่ได้ด้วยนะครับดูจากภาพฮะท่านผู้ชมฮะ เห็นไหม ศัตรูยิงผมไม่โดนเลยนะครับแล้วก็มองไม่เห็นตัวผมด้วยนะฮะเทคนิคที่สองนะครับวิ่งเช็คศัตรู
แค่จะพยายามที่จะโดดเช็คว่าในบ้านมีตัว ใครอยู่บ้างฮะ คนหรือสองคนนะ
โอ้จะเช็คให้เคลียร์เลยครับว่าเขาโยกหรือเปล่าครับตรงนี้ครับ
สำหรับเทคนิคที่สองนะครับวิ่งเช็คศัตรูนะฮะวิธีการทำไม่ยากเลยครับเพียงแค่วิ่งออกแล้วก็วิ่งเข้าเท่านั้นเองคนทำนี่ต้องถือว่าโคตรกระล่อนนะครับหลอกให้ศัตรูเปิดจุดนะเราจะได้รู้นะครับว่าศัตรูอยู่ตำแหน่งไหนนะครับยอมเสียเลือดแค่นิดนึงนะครับเราจะได้รู้ว่าศัตรูอยู่จุดไหนมันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มดีกว่าเราวิ่งถลำลึกไปนะครับแล้วก็โดนศัตรูยิงตายนะฮะเทคนิคนี้ต้องบอกว่ามีประโยชน์มากๆนะครับกับการที่เราเช็คศัตรูนะครับว่าด้านหน้ามีศัตรูไหมถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็เช็คไว้ก่อนดีกว่านะครับผมก็สามารถนำไปใช้กันได้นะเทคนิคนี้นะครับมาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นสเต็ปนักแข่งเชิงตึงบ้างนะครับผมนะมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับผม เอาเลยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมวันนี้ก็สุ่มทีมมาเล่นนะฮะเดี๋ยวจะมาเล่นสเต็ปเชิงตึงนะครับผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงแล้วก็สุ่มแบกทีมไปด้วยเลยแล้วกันนะครับผมนะ มาเพื่อนเราพาโดดนะครับโดดไหนเนี่ยทางแยกเป้า มีตัวไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีนะครับในโดนไม่มีตัวนะทุกคน แต่ว่าเพื่อนเราทำไมมันแยกกันอย่างนั้นวะ มีตัวเหรอฮัลโหล ทำไมทิ้งผมแบบนี้ ไม่ <laughs> เป็นไรถ้ามีตัวผมก็ฉายเดี่ยวได้นะครับทุกคน มา ฟาร์มปืนก่อนแล้วกัน สวยลูกซองยาวนะครับได้ปืนชาร์จมาละ ทุกคนว่ามีตัวป่ะข้างใน ไม่น่ามีนะของยังครบอยู่เลย อุ้ยมีตัว อือหือมายังไงเข้าหัวไปดิ อือหืออีกตัวไม่เข้าหัวนะครับ เดี๋ยวนะ ยิงมันไม่ได้อะ ล้มไปตัวหนึ่งนะครับเห็นสองตัว แต่ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวแหละ นี่ไง หลังต้นไม้นะครับผม สับขาหลอกไปหนึ่งที เชิงตึงอะเชิงตึง แต่ว่ามันไม่ออกมายิงอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังมา หลังมาเฉย แตกไป ไปไหนแล้ววะทุกคน ไม่เห็นมันแล้วนะครับ ยังไง หัวลั่นไปดิหัวลั่นไปดิ ยังไงยิงเพื่อนเรา เรียบร้อยไปนะครับตามไปซ้ำเลย อุ้ยอุ้ยมันยังอยู่อีกเหรอ ยังอยู่อีกเหรอผีเฝ้าต้นไม้เดี๋ยวนะเข้าชาร์จเลยนะครับโดนไปสองเม็ด สองมา ยังไงแล้วพ่อหนุ่มเรียบร้อยนะครับแตกไป มาเด้เดี๋ยวขอพันยาก่อนนะครับเดี๋ยวมีตี้ใหม่มา เดี๋ยวตุ๋ยเรานะครับผม นักแข่งนะครับเขาเน้นอัดหัวไหมต้องบอกเลยว่าเน้นนะเขาเน้นยิงหัวนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ศัตรูจะตายแล้วเนี่ยเขาเน้นความชัวร์ดีกว่าได้แต้มแบบชัวร์ๆดีกว่านะครับผม มามาดูตาล่าแล้วหน่อย มีเกาะสามสองอันเลยเดี๋ยวมาร์คให้เพื่อนแล้วกันนะครับผม โอเค เพื่อนเราตายไปคนหนึ่งฮะต้องดึงขึ้นมา ไปไปเกิดใหม่ซะ โอ้โหไม่มีเหรียญพอซื้อซองควงเหลือสองเหรียญ เฮ้ยนี่ไง เจอพอดีเลยครับสวยงาม แต่ว่าซองควงแพทนี้มันเบาลงป่ะทุกคนหรือว่าผมรู้สึกไปเอง สองเม็ดไม่ค่อยจะแตกนะครับทุกคนนะ ต้องยิงแบบติดหัวสักเม็ดนึงอ่ะมันถึงจะแตกอ่ะ แต่ว่าปืน เอ็ม เอ จี เซเว่น อ่ะซองรัวกลับดีอีกนะครับผมผมลองเล่นละ มันแม่นยำแล้วก็รัวนะครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยปืนตัวเนี้ย มันดีขึ้นกว่าเดิมนะ ลองไปเล่นกันได้นะครับยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะทุกคน เพื่อนเราก็ไม่ตามเราเลยครับทุกคนไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนก็ได้ดูดิ อยู่เกาะนู้นเลยอ่ะ <laughs> ไป เดี๋ยวเราไปหาเองเพื่อน เอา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  เพื่อนแตก น่าจะตายในน้ำนะแบบนี้ <laughs> ไม่ดาวเลยนะครับผม ใครยิงเพื่อนเรา ครีมโซสแมชเหรอ <laughs> ครีมโซแมชใช่ไหม ไป เดี๋ยวเราไปแก้แค้นให้เพื่อน ทำไมเพื่อนเราลงไปน้ำกันวะ น่าจะเคลียร์แล้วนะครับผม
Okay.
เคลียร์แล้วแน่นอน ถ้าให้เราจากสถานการณ์นี่คือแบบมันว่ายน้ำมาเก็บศพเพื่อนเรา แล้วเพื่อนเราก็เคลียร์มันนะครับผม ถ้าให้เราจากสถานการณ์นะ น่าจะเป็นแบบนี้ เหลือสามสิบคนแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีตัววิ่งเข้าวงเลยเหรอวะ อุ้ยเห็นตัวแล้ว ไปไหน อัดไป เรียบร้อย อัดตัวก็ตาย อัดตัวก็ตาย เป็นไงล่ะ เรียบร้อยนะครับผม ล้มไปหนึ่ง แต่ว่ามีสองตัว นั่นไง ยิงกับเพื่อนเราอีกหนึ่งนะครับผม
Okay.
เดี๋ยวเราอ้อมให้เพื่อน ใจเย็น ดูแลตัวเองดีๆ มาละ เรามาละ ซ้ำก่อนเลยละกัน เดี๋ยวนะ ต้องวิ่งหลบดีๆนะครับ เผื่อมันดักตุยเรา ไปไหนแล้ววะ นี่ไงมีเสียงอยู่ เฮ้ย ไม่มี ไปไหน อ๋อ นี่ไง หัวลั่น อื้อหือ ไม่ขึ้นหัว ไปก็บอกปืนนี่ขึ้นไปบนหลังคาเลยนะฮะเมื่อกี้ <laughs> ปืนเทพกระเด็นนะบอกเลย โอเค ได้เพิ่มมาอีกสองคิวนะครับ เป็นห้าคิวละ บนแมปเหลือ ยี่สิบห้า คน ได้เหรียญมาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปชุบดีมโซแซดดีกว่า โซสแมัช ไปเพื่อน ไปเกิดซะ เอ้า ทำไมเลือดไม่มีอะ <laughs> ทำไมไม่มีเลือด เกิดไหมนะ เกิดอยู่ใช่ไหม น่าจะบั๊กนะแบบนี้ หรือว่ามันตายในน้ำแล้วมันจะชุบเป็นแบบนี้วะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไป วงก็บีบมาแล้วนะฮะ ไปเกาะหลัก เกาะบาซิเลียเลย ต้องรีบเข้าวงฮะท่านผู้ชมฮะ ต้องรีบข้ามน้ำให้เร็วเดี๋ยวมีคนดัก ถ้าหน้าดักหลังมานี่ซวยเลยนะครับผม หลังไม่น่ามีแล้วนะ เพราะว่าเราเห็นหมอกแล้วอะเราอยู่ขอบหมอกแล้วอะไม่น่ามีนะครับผม ระวังหน้าอย่างเดียว เฮ้ย โดนอย่ามานะเว้ย ดีมาก โอ้ย นี่ไง ตัวนึง อื้อหือ ไม่ขึ้นหัววะ เดี๋ยวนะ เข้าเลยฮะท่านผู้ชมฮะ จุดมาร์กยังอยู่ตรงกลางอยู่ เฮ้ย ไปไหนวะ นี่ไง เออ เรียบร้อย แตกไป ซ้ำเลยครับท่านผู้ชม ยังล้มอยู่นะครับ น่าจะมีเพื่อน อุ้ย เสียไอ้วอลฟรีเลยหนึ่งอัน เออ แบบนี้คุ้มอยู่ เสียไอ้วอลแต่ก็ได้คืนนะครับผม ได้มาสี่อันเลย ไป หามุมเล่นดีๆดีกว่านะครับ ตอนนี้ได้มาหกคิวละได้เยอะละ
Nope.
เพื่อนเราทำไมเข้าบาซิเลียอีกวะ ทำไมไม่ขึ้นข้างบนนะเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีตัวใช้ปืนยิงยาทุกคน มันยิงยาให้กันนะครับ กี่ตัววะหน้า อุ้ยเห็นแล้วเต็มเลยทุกคนสี่ตัว เอาโดนหัว เดี๋ยวนะ ระเบิดแบบนี้ต้องระเบิด เอาไปกิน เอ๊ะโดนสิบสี่ มีตัวมาชาร์จครับทุกคน มาดิเพื่อน มาดิ เข้าหัวไปดิ เอาระเบิดไปกิน ลากหัวไป เรียบร้อยเข้าหัว เหลือตัวเดียว อืมหมดตี้ไป เฮ้ยทำไมเราได้สามวะ บนแมปเหลือแค่เก้าคน เราได้มาเก้าคิวนะครับผม มา เดินล่าต่อเพื่อน เราต้องขึ้นบนเพื่อน
ปัง
เพื่อนไม่มีใครตามมาเลยทุกคน ไม่เป็นไรฮะ นั่นไง เรียบร้อย โดนยิงแตก เป็นไงล่ะ ทำไมไม่ไว้ใจเราเลยเพื่อน เรานำเดินเกมแล้วนายต้องไว้ใจเรา เรามาสเต็ปเชิงตึงนักแข่งนะเนี่ย <laughs> คนไปไหนหมดวะทุกคน ข้างหลังมันต้องมีมาดิ เอ้า เอ้า เรียบร้อย เพื่อนแตกหมดทุกคน ตายแบบนี้ตาย เหลือผมคนเดียว เหมือนผมจะเห็นแล้วครับทุกคน รอมันโล่งๆ รอมันวิ่งลงมาดีกว่า มาดิ อือหือ จังหวะนี้หัวแตก เป็นไง โดนเหลี่ยมไป โดนเหลี่ยมยิงฝั่งเดียวไป เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงระเบิด ระเบิดมา ไปแล้วจ้า มันอยู่แล้ว ว้าว มีตัวอีก อือหือ โคโน่กัน มาทำไมให้อายบ้านนา <laughs> เรียบร้อย โอ้โห อุ้ย มีตัววิ่งมาอีก หัวลั่น เรียบร้อย ตัวไกล ยังไง อื้อหือ ไม่ขึ้นหัว มีสไนครับทุกคน ต้องใจเย็นเลยครับ พันยาให้เต็มก่อน มีสไน อันตราย เล่นเหลี่ยม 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 แตกไป เรียบร้อย ตัวสุดท้ายครับทุกคน สไนด้วย เหลี่ยมยิงฝั่งเดียว ทำงาน โผล่มาดิ โผล่มาดิ เรียบร้อย <laughs> มัวตะลิงสไนมองไม่เห็นเราสิ เรียบร้อยเลยนะครับผม เป็นไง สเต็ปเชิงตึงนักแข่งพอได้ไหมทุกคน พอได้ปะ <laughs> ผมไม่ได้เล่นเก่งอะไรหรอกทุกคน แต่ผมชอบดูโปรลีกนะครับ ชอบดูการแข่งขันนะ
Okay.
ก็จำเขามาแหละทุกคนนะ แล้วก็มาแนะนำให้ทุกคนต่อนะครับ ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับทุกคนนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวรับชมลาเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย